ไงแม่ค้าชีวิตช่วงนี้คงจะลำบากน่าดูเลยสิ
ว่างมากนักเหรอที่มาพูดจาดูถูกกันแบบนี้
ฉันว่าให้หมา หมามันก็คงไม่กินหรอกลูกหมู
แต่ฉันเห็นพวกเธอกินนะหลายไม้ด้วยสิ
อะไรกันเพิ่งจะได้เงินก้อนไปเองนี่ยังไม่ถ่ายของเก่าคืนจะเอาของใหม่มาจำนองอีกแล้ว ใช่ค่ะออมสินค่ะ
ไส้กรอกจะไส้กรอกไส้กรอกไม้ละ10 บาทเองนะจ๊ะ เอากี่ไม้ดีจ๊ะ
หุยบีมหน้าทางเข้าบริษัทคุณออมมีร้านไส้กรอกด้วยอ่ะฉันไปซื้อดีกว่า
เดี๋ยวว่า ถ้าแกกินไส้กรอกตอนนี้เดี๋ยวปากแกก็เหม็นหรอก
ไม่หรอกบีมเดี๋ยวฉันบ้วนปากเอาก็ได้ฉันยังไม่ได้กินข้าวตั้งแต่เช้าเลยอ่ะขอกินหน่อยนะนะ หุยกลิ่นหอมอ่ะฉันขอไปกินก่อนนะ
เดี๋ยวเยาว่า
นี่ครับ ขอบใจนะมาซื้อใหม่นะ เอาอะไรจ๊ะมีเปรี้ยวมีวุ้นเส้นเลือกได้เลย
ฉันเอา
เอ้า ว้าเธอเองเหรอ
บีม
มีอะไรวะ
ดูสิว่าเราเจอใคร
ใครล่ะ
ก็ยายลูกหมูเด็กเส้นเลขาวันที่เคยแย่งงานพวกเราไง
จริงด้วย
บีม วา นี่พวกเธอมา
มา
คุยธุรกิจจ้ะเธอไม่ต้องมาเป็นห่วงพวกฉันหรอกว่าจะมาทำอะไรเพราะพวกฉันคงไม่ตกระกำลำบากเหมือนเธอหรอก
ใช่บีม ไงแม่ค้าชีวิตช่วงนี้คงจะลำบากน่าดูเลยสิขายไส้กรอกไม้ละ10 20
อุ๊ยว่าเห็นแบบนี้แล้วเราจะสงสารหรือว่าสมเพชก่อนดีอะ
นี่พวกเธอฉันก็ขายของของฉันอยู่ดีๆว่างมากนักเหรอที่มาพูดจาดูถูกกันแบบนี้
อุ๊ยลูกหมูอย่าโกรธสิ
พวกฉันแค่แซวเล่นขำๆเองหยอกๆนะ
แต่ฉันไม่ขำ
อ่ะไม่พูดแทงใจดำแม่ค้าอย่างเธอแล้วก็ได้ ไหนขายไส้กรอกเหรอ อร่อยไหมนะ ฉันขอชิมหน่อยแล้วกัน
อร่อยเหรอบีม
ไม่อ่ะไม้นี้ไม่ได้เรื่อง
แล้วไม้นี้ล่ะ
ไม้นี้ก็ไม่ได้ บูดมาก
ไหนไหนฉันลองชิมบ้างสิ อี เอื้อ
หยุดนะ พวกเธอหยุดเดี๋ยวนี้นะ
จ้าจ้าจ้าหยุดก็ได้จ้ะ นี่เธอใช้มือทำแน่นะ ฉันคิดว่าเธอใช้เท้าทำซะอีก ใช่ไหมบีม
ใช่ รสชาติสุนัขไม่รับประทานเลยอ่ะ
ฉันว่าให้หมา หมามันก็คงไม่กินหรอกลูกหมู
อ๋อเหรอ แต่ฉันเห็นพวกเธอกินนะ หลายไม้ด้วยสิ
นี่แกว่าพวกฉันเป็นหมาเหรอ
อย่านะ อย่ามาทำตัวอันธพาลฉันไม่ชอบใช้ความรุนแรง
แต่พวกฉันชอบไง แกมีปัญหาเหรอ
ฉันเชื่อแล้วจริงๆ ว่าคนที่โตมันดูแค่อายุอย่างเดียวไม่ได้ มันต้องดูที่ความคิดและจิตใจด้วย
นี่แก บีม มันว่าพวกเราโตแต่ตัว แต่สมองไม่โตอ่ะ
ได้ เดี๋ยวฉันจัดการเอง
นี่พวกเธอต้องทำกันถึงขนาดนี้เลยเหรอ
ใช่ คราวนี้ไม่ต้องร้องไห้นะ ที่ต้องหาอาชีพใหม่ทำ <laughs> สมน้ำหน้า
ว้าย แม่ค้าขายไส้กรอก กระจอกไม่อยากอยู่ใกล้ ไปกันเถอะวา สวัสดีค่ะคุณออม
สวัสดีค่ะ
เอาโฉนดของบริษัทพวกคุณกลับไปเถอะค่ะ
เอ้าทำไมเหรอคะคุณออม คุณออมไม่สะดวกให้เงินตามที่เราตกลงกันไว้เหรอคะ น้อยกว่านั้นก็ได้นะคะ ดีไม่ติด
ใช่ค่ะใช่ ถ้าพวกเราไม่เอาเงินมาไถ่คืน ก็ยึดโฉนดพวกเราไปได้เลยค่ะ
ออมทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมเหรอคะ ไม่สงสารพวกเราหน่อยเหรอคะ หรือว่าคุณออมมีปัญหาเรื่องเงินคะ
ไม่ใช่หรอกค่ะ
ถ้าไม่ใช่ เราทำไมถึงให้พวกเราจำนองไม่ได้ล่ะคะ
เพราะฉันสั่งไว้เอง
นี่มันอะไรกัน ยายลูกหมู แกเข้ามาในบริษัทคุณออมทำไม
คุณออมคะ ปล่อยมันเข้ามาก่อกวนได้ยังไงคะ มันเป็นแค่แม่ค้า มันไม่มีสิทธิ์เข้ามานะคะ
ทำไมพี่ลูกหมูจะไม่มีสิทธิ์คะ ในเมื่อเขาเป็น พี่สาวของฉัน
พี่สาว คุณออมมีพี่สาวด้วยเหรอคะเนี่ย
มีสิ คลานตามกันมาเลยแหละ
แต่ว่า ถ้าคุณลูกหมูเป็นพี่สาวของคุณออมจริง รวยขนาดนี้แล้ว จะไปขายไส้กรอกทำไมล่ะคะ
จริงๆ บ้านฉันก็เปิดรับจำนำตั้งแต่ฉันจำความได้ แต่บังเอิญว่าฉันเป็นคนมีความสามารถ ก็เลยมีหลายอาชีพเป็นเรื่องธรรมดา
โอ้โห เธอนี่เก่งจังเลยเนาะลูกหมู ฉันไม่น่าดูถูกเธอเลยเนาะบีมนะ
ใช่
เพื่อนเราทั้งเก่งทั้งขยันแถมรวยอีก แบบนี้เขาเรียกว่า perfect
ขอโทษด้วยนะ
ขอโทษจ้า
พอเถอะคำขอโทษของพวกเธอมันดูไม่จริงใจ แต่มันดูปลอม พี่ไปก่อนนะออม
ค่ะ พี่หมู
เดี๋ยวก่อนลูกหมู พวกเรามันปากปีจมไปหน่อย ช่วยเหลือพวกเราเถอะนะ
คุณออมคะ ช่วยพวกเราเถอะนะคะ
ไม่ค่ะ กรรมเป็นผลจากการกระทำ ปากมีไว้พูดแต่สิ่งดีๆ ถ้าพูดอะไรไม่ดี มันก็จะส่งผลต่อตัวพวกคุณนั่นแหละ เชิญค่ะ
คุณออม
รปภ.
ไปแล้วค่ะไปแล้วค่ะทำไมมาเลยกับพวกเราอย่างนี้
คนที่น่าสงสารก็คือเราไม่ใช่มันเดียวว่ะ
ออกไปได้แล้ว
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน